Ma journée Ma journée วันของฉัน ยังจำกันได้ไหมคะ Ma นำหน้าคำนามเพศหญิง เพราะฉะนั้นคำว่า journée ก็เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ Ma journée วันของฉัน เริ่มต้นที่ Je me réveille Je me réveille ฉันตื่น Je me lève Je me lève ฉันลุกขึ้นนะคะ ก็คือพอตื่นนอนแล้วก็ลุกขึ้นจากเตียง เราก็จะใช้คำว่า Je me lève Je prends mon petit déjeuner Je prends mon petit déjeuner ฉันกินข้าวเช้า Je me lave Je me lave ก็คือ ฉันอาบน้ำ หรือเราจะใช้คำว่า Je me douche ก็ได้นะคะ Je me lave หรือ Je me douche Je m'habille Je m'habille ฉันแต่งตัว Je vais à l'école Je vais à l'école ฉันไปโรงเรียน Je déjeune Je déjeune ฉันกินข้าวเที่ยง Je joue au tennis Je joue au tennis ฉันเล่นเทนนิส Je rentre à la maison Je rentre à la maison ฉันกลับบ้าน Je prends mon goûter Je prends mon goûter ฉันกิน ฉันกินขนม Je donne à manger au chien Je donne à manger au chien ฉันให้อาหารหมา Je joue du piano Je joue du piano ฉันเล่นเปียโน Je regarde la télé Je regarde la télé ฉันดูทีวี Je joue avec ma sœur. Je joue avec ma sœur. ฉันเล่นกับน้องสาวของฉัน J'aide mes parents. J'aide mes parents. ฉันช่วยคุณพ่อคุณแม่ของฉัน Je fais mes devoirs. Je fais mes devoirs. ฉันทำการบ้านของฉัน Je dîne. Je dîne. ฉันกินข้าวมื้อค่ำ Je me brosse les dents. Je me brosse les dents. ฉันแปรงฟัน Je lis un livre. Je lis un livre. ฉันอ่านหนังสือ Je vais me coucher. Je vais me coucher. Je vais me coucher ก็คือฉันจะเข้านอนนะคะ และนี่ก็เป็นคำศัพท์นะคะเกี่ยวกับ ma journée ก็คือวันของฉันค่ะ คือเราก็มาดูกันนะคะว่าในแต่ละวันเนี่ยฉันทำอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม เป็นกิจกรรมส่วนใหญ่นะคะ ที่เราทำเป็นประจำในแต่ละวันค่ะ ยังไงลองนำไปใช้ดูนะคะ